อำนาจที่เด็ดขาด แต่น่าเสียดายที่อำนาจของอยุธยาในเขมรก็ไม่มั่นคงนักค่ะ สอง การกวาดต้อนผู้คนและช่างฝีมือ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ การกวาดต้อนข้าราชบริพาร เชื้อพระวงศ์ ช่างฝีมือ และศิลปะวิทยาการจากเมืองพระนครหลวง มายังอยุธยา ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ศิลปะวัฒนธรรม และราชสำนักของอยุธยา รับเอาคติเขมรมาปรับใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คติสมมุติเทพ และขนบธรรมเนียมพิธีหลวง ที่ทำให้กษัตริย์มีความศักดิ์สิทธิ์มากยิ่งขึ้น สองจุดสอง การขยายอำนาจสู่หัวเมืองเหนือ และการรวมสุโขทัย นอกจากภาคใต้แล้ว ในรัชสมัยนี้ อำนาจของอยุธยายังถูกขยายขึ้นทางเหนืออย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเข้ามามีบทบาทในอาณาจักรสุโขทัย ที่กำลังเสื่อมอำนาจลง พระองค์ทรงใช้ความสัมพันธ์ทางเครือญาติ เป็นรากฐานในการรวมศูนย์อำนาจ โดยทรงอภิเษกสมรสกับพระราชธิดาของพระมหาธรรมราชาที่สอง แห่งกรุงสุโขทัย จากนั้น พระองค์ได้สถาปนาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ พระราชโอรส ให้ไปครองเมืองพิษณุโลก ซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของอำนาจหัวเมืองเหนือ การกระทำนี้เป็นการเตรียมความพร้อม และวางรากฐานทางอำนาจให้กับพระราชโอรสอย่างแนบเนียน และเป็นการรวมดินแดนสุโขทัยเข้ากับอยุธยา โดยสันติวิธี เป็นการเปลี่ยนผ่านอำนาจจากสุโขทัยมาสู่ราชวงศ์สุพรรณภูมิอยุธยา อย่างสมบูรณ์และเด็ดขาด เจ้าสามพระยาใช้กำลังทหารทางใต้อย่างเด็ดขาด และใช้การทูตและเครือญาติทางเหนืออย่างแยบยล นี่คือภาพของกษัตริย์ที่มองการไกล ผู้ที่เปลี่ยนพื้นที่เสี่ยงภัย ให้กลายเป็นฐานอำนาจของราชวงศ์ค่ะ ส่วนที่สาม มรดกทางสถาปัตยกรรม ตำนานแห่งวัดราชบูรณะ และขุมทรัพย์ล้ำค่า วัดราชบูรณะ และการไถ่บาป ในเมื่อจุดเริ่มต้นแห่งอำนาจของเจ้าสามพระยาคือโศกนาฏกรรม มรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระองค์ จึงต้องเป็นอนุสรณ์แห่งความอาลัยและอำนาจ นั่นคือการสร้างสรรค์ทางศาสนาและสถาปัตยกรรม โดยมีแกนหลักอยู่ที่ วัดราชบูรณะ สามจุดหนึ่ง วัดราชบูรณะ อนุสรณ์แห่งความอาลัยและอำนาจ วัดราชบูรณะถูกสร้างขึ้นในปีพ.